สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมซูโม่ L นะวันนี้อยู่ในเกมป๊อป ป๊อปหำนะครับ ใช่เปล่าวะ POPCAT เออ เป็นแมว แมวควาย ผมชอบเลย แมวควาย อ๋อมันมือมันมือ ตอนนี้ไทยที่หนึ่งแล้ว ประเทศไทยต้องชนะครับ
36,000 ล้าน
ชนะครับ
อ๋อไทยต้องชนะเว้ย ไทยแพ้ไม่ได้เว้ย ไทยต้องชนะ ประเทศไทยต้องชนะครับ
ชงจะมีเนี่ย
เชื่อผมประเทศไทยต้องชนะครับ จะไม่มีใครแซงไทยได้
L
แมวควาย
L เฮ้ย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 
โอ้โห ประเทศไทยต้องชนะเว้ย
ดูด้วยดูด้วย
ผมจะไม่เล่น auto click นะ ผมจะคลิกอยู่เงี้ย
โอ้โอ้
แม่ วีเต้กับวีเต้
เฮ้ย
ประเทศไทยต้องชนะครับ มาดิผมไม่ยอมเหมือนกันอะมา ช่วยกัน
วันนี้ขอพักเกมก่อนขอมาช่วยชาติ
เออ ผมขอช่วยชาตินะครับ แมวควาย ผมยอมไม่ได้ครับ ถ้าเห็นประเทศไทยแพ้ เหมือนลุงบางคนที่ทำประเทศไทยแพ้ไปแล้ว
ปวดขึ้น
บอกว่าจะชนะ อันนี้ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ
มันเข้าบ้านผมเอง
แมวควาย เป็นเชี่ยอะไรกับแมวควายมากก็เลย
L
วิเทกาวิเทกาผมสงสัยไป
โอ้
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ไทยมัน22 ล้านภายในคืนเดียวอ่ะ
นี่ทุกคนทำหน้าเหมือนแมวตัวนี้ดูหน่อยมันชื่อว่า แมวควาย
บล็อก
ไทยชนะเว้ย ไทยชนะเว้ย
นำขาดไปแล้ว L ไต้หวันนะไต้หวัน
ทำไมมาถึงหยุดหยุดด้วยวะของไต้หวัน
ไม่ ยังเขายังแข่งกันอยู่
โอ้
แข่งกันโอ้ย
ยอมไม่ได้เว้ย
แอลกด2 นิ้วแม่งเลยกดไป 4-5 นิ้วเลย
มาดิ
กดไป 4-5 นิ้วเลยแบบเนี้ย
ยอมไม่ได้เว้ย
แอมคิดว่ามึงเป็นคอมแล้วมึงกดแบบนี้เลย
ประเทศไทยเสียหน้าไม่ชอบ ลุย
เสียนิ้วไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ว่าเฟ้ย
เออ
เสียนิ้วไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ โอ้
ประเทศไทยต้องชนะครับ แมวควาย
กดไป2 นิ้วเลย โอ้ชิต
เฮ้ยประเทศไทยนำห่างแล้วดูเอ้ยผมปั๊มถึง1,000แล้ว
แต่พี่ชะล่าใจนะ
อย่าเพิ่งชะล่าใจนะประเทศอื่นเขาก็เอาเรื่องกันนะ
ไต้หวัน4 เดือน13 ล้านไทยแม่ง22 ล้านคืนเดียวอ่ะ
อยู่แล้วคนประเทศไทยเขาสามัคคีกัน
ไม่เดี๋ยวมันจะเป็นแบบไม่มีอะไรทำเหมือนว่างๆ
วันว่างๆไม่มีอะไรทำผมก็มาเล่นเกมแมวควายเอ้ยอันนี้อ่านว่าอะไรวะอันเนี้ย
ไหน
POPCAT เปล่าวะ
ใช่ป๊อปแคทป๊อปแคทป๊อปชื่อมันอะ
เออ POPI
เอาแล้ว
อ๋อ POPCAT นึกว่าอ่านผิด
อ๋อไม่ได้ชอบ
เออคุณต้องชนะ
อ๋อ
ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์โนหนึ่งครับไทยแลนด์โนหนึ่ง แมวควาย
เฮ้พี่โก้วุกกี้ บอยบอยบอย เนาะแล้วก็ เสียนี้ไม่ว่าแต่อย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในเนี่ย กดแม่ง4-5 นิ้วเลย
ผมกด4 นิ้วโอ้โหคนแหละ
ไม่ต้องสนเลยแหกเลยช่างแม่งเถอะ กดให้นิ้วหักไปแล้ว พักเถอะ
เออตัดนิ้วกูก็ยอมเว้ยวันนี้
มันขอบาง
เปิดกล้องได้ป่าวะอยากเปิดกล้องให้คนดูเล่นมา
L L
เปิดกล้องได้ป่าวะโอเคเปิดได้แล้วมันปั๊มต่อแล้ว ปั๊มต่อได้ด้วยเอากล้องไว้ตรงนี้นะ
หน้ามันยิ้ม
แมวควาย หนวดขึ้นแล้วเนี่ยผมเนี่ยไออยู่แค่ป.6 เอง ควายนี่นะนี่นะนี่มือนะ ถือว่าไง
ฮะ
นี่มือนะ สัตว์ลามกอย่างเงี้ยกู
เร็วเร็ว ใคร
ไทยแพ้ไม่ได้ครับไทยแพ้ไม่ได้ไทยสู้ๆครับไทยโนหนึ่งไทยโนหนึ่งเชื่อผม
ไทโนโซไทโนโน
เอาไว้ตรงนี้ก่อน กูเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย
นักกดแม่ง5 นิ้วอ่ะ
ไทยแลนด์โนหนึ่งเอ้ยถ้าไว้ตรงนี้มันก็ไม่เห็นคะแนนนั่นเลยไหมตรงนี้มันก็ไม่เห็นหน้าแมวควาย เอองั้นไว้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ก็ไม่เห็นกูเอาไว้ตรงเนี้ย เขาไม่เห็นหน้าหล่อๆกูเลยอะไรลุกขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวกูให้ มึงดูของกูก็ได้ เดี๋ยวนี้
หน้ากูจะจริงจังไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยหันมามองที่กล้องทีเดียวโคตรจริงจังเลยเย็ดเข้
เสียหน้าเสียนิ้วไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้
งั้นหน้าผมจริงจังไปหน่อยนะเวลาผมเล่นเกมหน้าผมจะจริงจังมากแม่พ่อแม่ยังทักอะทุกคน
เสียหน้า
มา
เสียนิ้วไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ โอ้ย
สัตว์เหมือนกูจ้องเขม็งไว้ที่ใครบางคนอะ ไทยแลนด์เท่าไหร่วะนะ
ไทยแลนด์36,000 ล้าน
เยสไทยแลนด์ต้องนำเว้ยไทยแลนด์ชนะเว้ย
มันก็เลื่อนเวลามันจะดูคะแนนมันก็เลื่อนกล้องแล้ว
เอา แล้วผมปั๊มถึง 3,000 ปุ๊บเหรอพอนะ นี่ก็ดึกละ5 ทุ่ม แล้วผมจะไปนอนแล้ว
ปั๊มไปถึงเช้า
พรุ่งนี้มีเรียนออนไลน์
ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยมันก็เรียนจริงๆเรียนจริง ปิดกล้องปิดไมค์ แต่กูเป็นเหี้ยอะไร
3,000ยัง ไม่ใช่เช้าวันต่อมาไทยดวนไม่ใช่ L ไม่ใช่วันต่อมาเกาหลีเนี่ยมันขึ้นมาเลยนะ
อันนี้
L ไม่ใช่ L ไม่ใช่เช้า
สัตว์กล้องสั่นเลย
L ไม่ใช่เช้าวันต่อมาเกาหลีเดี๋ยวมันพุ่งมาขึ้นที่หนึ่งเลยนะ
แมวควาย
L ไม่ใช่เช้าวันต่อมาเกาหลีเนี่ยมันพุ่งขึ้นหนึ่งเลยนะ
โอเคครับถึง 3,000 แล้วสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย วันนี้ ฝัน
ร้าย
ดีกันทุกคนเลยครับ ไปละบ๊ายบาย